ต่อไปไปเบิ่งเรื่องข่าวนี่หมาวอ
อย่าหันหน้ามาทางข่อยคำว่าหมาวอ
<laughs> เจ้าคืออยู่ในบ่แม่นนั่นน่ะเด้
หันหน้า ฮะ
เป็น
เป็นฮะเป็นห้านคนตี
ไห้เป็น <laughs> เออ
จักหลักแต่ว่าข่อยบ่ย่านน้ำได้อล่ะ
เออแต่เป็นน้อยๆเพิ่นว่านี่คันผู้ใดเป็นด่าคนดีเป็นศูนย์เป็นเนี่ยเพิ่นว่าเออบ่แม่นถือกัดต่อบ่
บ่นะ
แต่ว่าอันนี้กัดอีหลีนะคะอยู่ที่โคราชค่ะ
อืม ครับ
จังหวัดนครราชสีมานะคะเพิ่นเจอโรคพิษสุนัขบ้าระบาดต่อเนื่องยี่สิบสองโตค่ะ
อืม
ในพื้นที่ห้าอำเภอ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้แล้วสองรายด่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งควบคุมเร่งด่วนค่ะ นายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมการควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอยู่ที่ห้องประชุมรัฐขออภัยค่ะรัฐประชาสมาคารโรงเรียนพิมายวิทยาอำเภอพิมายค่ะมีหัวหน้าส่วนราชการนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานด้านสาธารณสุขเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงอยู่ที่ประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาเพิ่นก็รายงานข้อมูลว่าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีหกเจ็ดจนฮอดวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าสองรายอยู่ในพื้นที่อำเภอปะทายค่ะช่วงเดือนเมษายนและมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขณะเดียวกันกับไปตรวจพบสัตว์ติดเชื้อจำนวนยี่สิบสองโตอยู่ในพื้นที่ห้าอำเภอคืออำเภอปะทายชุมพวงพิมายบัวใหญ่และอำเภอเมืองยางค่ะรวมเป็นสิบเจ็ดพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือเป็นสัญญาณเตือนการแพร่ระบาดที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนโดยเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงทุกพื้นที่ที่พอการระบาดรวมทั้งการจัดสุดออกฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในหมู่บ้านเสี่ยงพร้อมกำชับเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่มีอาการผิดปกติและการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันทันทีหากถูกกัดหรือว่าควรจังหวัดนครราชสีมามีเป้าหมายที่จะควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้เบิดไปจากพื้นที่ในปีหกเก้าคุณนิชนันมากท่องเอ้ยบ้านเจ้า โดยเน้นการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนเพื่อให้นครราชสีมาเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนว่าสันว่า
ค่ะ
นี่แหละอืมบ่ว่าแต่โคราชดอก
ค่ะ
อยากให้ทุกหม่องปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเนาะ
แมนค่ะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าแก้ไขความเข้าใจผิดหลายคนอาจจะคิดว่าโรคนี้เกิดหน้าร้อนไม่ใช่นะคะเกิดขึ้นได้ทุกฤดูและก็เกิดกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดแต่ว่าหังพ่อหลายอยู่ในน้องหมาน้องแมวสุนัขและแมวและก็ลางคนว่าหมาน้อยว่าเป็นไม่ใช่นะคะอายุ
เกิดได้ทุกยาม แมน อืม มีมีเชื้อด้วย
น้อยกว่าสามเดือนก็สามารถที่จะเป็นโรคนี้ได้เพราะฉะนั้น
อืม โอ้
ทุกตัวมีความเสี่ยงคอยศึกษามาได้เพราะว่าเกิดขึ้นในบ้านคอย
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะ เออสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นเบิร์ด
ค่ะ
ปลาโลมามื้อนี้เด้อ
<laughs> แต่ว่ามันพบน้อยไงพบน้อย้
โอ
ค่ะ